เรื่อง โง่แล้วยังอวดฉลาด ณ ป่าใหญ่ ใกล้เมืองพาราณสี มีนกหลายพันตัวทำรัง อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์ ด้วยความสุขสบายเสมอมา ต่อมา ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น ถูกลมพัดกระหน่ำอย่างแรง จนข้าคบเสียดสีกัน ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และเกิดควันฟุ้งขึ้นกลบไปทั่วบริเวณนั้น นกนายฝูงเห็นเช่นนั้น ก็นึกรู้ได้ทันทีว่า ไม่ช้าจะเกิดไฟไหม้ขึ้นที่ต้นไม้นี้ ทางที่ดีเรารีบบอกพรรคพวก หนีไปเสียดีกว่า ครั้นแล้ว จึงหันมาร้องสั่งพรรคพวก ให้รีบอพยพหลบหนีไปโดยเร็ว จะไปทำไมหัวหน้า นกพวกหนึ่งร้องถามขึ้น เพราะมันยังห่วงรวงรังของตน ไป ไปไหนก็ได้ ไปให้ไกลจากที่นี่ นกนายฝูงบอก เพราะเดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้ที่นี่แล้ว นั่นเห็นไหมล่ะ ควันกลบไปหมด รีบไป ไป ไปกันเถอะ พวกนกนั้นหัวเราะงอหาย โถ หัวหน้าก็ตาแหกไปได้ เพียงแค่เห็นควันไฟเท่านั้น ก็ตื่นเต้นตกใจว่าไฟไหม้เสียแล้ว ไปเถอะ ถ้าหัวหน้ากลัวก็รีบไป พวกฉันไม่ไปให้เมื่อยหรอก เพราะถึงยังไงก็ไม่มีไฟแน่ๆ ฝ่ายนกนายฝูง เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ไม่ว่าอะไร รีบพาลูกเมียและพรรคพวกที่หัวอ่อนยอมเชื่อฟัง บินหนีไปโดยเร็ว และหลังจาก นกนายฝูงไปได้เพียงครู่เดียว ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ต้นไม้นั้นอย่างแรง สมจริงดังที่คาดหมายทุกประการ นกบริวารผู้โง่เขลาแต่อวดฉลาด ตกใจรีบตะลีตะลานหนี แต่ช้าไป ถูกเปลวไฟพุ่งเข้าใส่ หล่นลงดาวดิ้นสิ้นใจ ณ ภาคพื้นไม่มีเหลือหลอ คติจากเรื่องนี้ คนโง่เขลาและอวดฉลาด สุดท้ายก็พบกับจุดจบอย่างอเนจอนาถทุกราย ไม่มีรายไหนรอดไปได้เลยจริงๆ